ช่างกำลังรื้อนั่งร้านกันค่ะ ซุ้มประตูวัดป่าโพนค้อง บ้านโพนค้อง อำเภอสังคม จังหวัดอุดรธานีค่ะ ช่างก็เก็บรายละเอียดเรียบร้อย ตอนนี้ก็รื้อนั่งร้านกันละค่ะ เก็บไม้เก็บของให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำสะอาดบริเวณซุ้มประตูละค่ะ ช่างก็เก็บไม้รื้อไม้กันละค่ะ ตอนนี้ ซุ้มประตูวัดป่าโพนค้อง อำเภอสังคม จังหวัดอุดรธานีละค่ะ ตอนนี้ช่างก็กำลังรื้อนั่งร้านกันละค่ะ ช่างกำลังรื้อนั่งร้านกันค่ะ ทาสีเก็บสีเรียบร้อยแล้วก็รื้อนั่งร้านละค่ะ ก็จะเสร็จงานค่ะ งานซุ้มประตูค่ะ วัดป่าโพนค้อง บ้านโพนค้อง อำเภอสังคม จังหวัดอุดรธานีละค่ะ ช่างก็กำลังรื้อนั่งร้านกันละค่ะ ช่างก็กำลังรื้อไม้รื้อนั่งร้านออกละค่ะ ซุ้มประตูวัดป่าบ้านโพนค้อง อำเภอสังคม จังหวัดอุดรธานีละค่ะ ช่างก็รื้อนั่งร้านกันละค่ะ ทาสีเก็บสีเรียบร้อยแล้วก็รื้อนั่งร้านละค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาชมคลิปร้านปั้นหนองเม็กค่ะ ขอบคุณค่ะ